สวัสดีครับวันนี้พาท่านเข้ามาชมในศูนย์ นะครับ อันนี้คือประวัตินะครับ ท่านเห็นไหมฮะองค์นี้พิมพ์อะไร นะครับแล้วก็ข้างบนนู้นพิมพ์อะไร ตู้นี้ก็คือ อู่แสนสุขนะครับ นะฮะองค์กลางเชียงแสนนะฮะมีพระพุทธรูป เปียกทองคำน้ำหนักก็17กับ18กิโลกรัม อันนี้คือต้นแบบนะครับ ต้นแบบเลยนะครับที่หลวงวิจารณ์ท่านเก็บไว้ พระสมเด็จส่วนใหญ่ท่านก็จะแกะมาจาก พระพุทธรูปสมัยรัชกาลที่4นะฮะ จะค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้บุทองนะครับ บุทอง90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านมาชมได้นะครับ พอช่วงนี้เราก็เอามาโชว์แล้วนะครับ นะนี่คืออู่แสนสุข นะฮะ ตรงกลางนี่ จำง่ายๆนะฮะ มีตุ่มอยู่ข้างบนนี่คือเชียงแสนนะครับ นะแล้วก็จะมีอู่ทอง นะครับแล้วก็จะมี ในข้างล่างนะข้างล่างลองดู นะอันนี้สังเกตดูดีๆนะครับ นี่อันนี้คือสุโขทัยนะครับสุโขทัย นะ โทษนะฝั่งนี้สุโขทัย แสงจะวับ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 นะครับ นี่สุโขทัย อันนี้จะเป็นอู่ทองอู่แสนสุขเช่นเดียวกันครับ นะฮะอู่แสนสุขเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์เนี่ยยังไงก็คือลบไม่ได้นะครับ พระทุกองค์มีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ อันนี้เราให้ดูรอบๆนะฮะรอบๆนี่คือเป็น ทองดอกบวก มีทองคำอยู่ประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าข้างบนเนี่ยองค์บนเนี่ยจะทองคำอยู่ที่ประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าบุทองนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณสัก100 กว่าองค์ นะองค์ใหญ่น้ำหนัก 17-18 กิโลนี่มี ค่อนข้างเยอะ นะครับมีค่อนข้างเยอะ นะครับ นะอันนี้ก็คือเนี่ยฝั่งนี้บ้างเนี่ยดูแต่ละ องค์เนี่ยถ้าไม่ใช่ ช่างฝีมือระดับ มือพระกาศแล้วเนี่ยมือพระการแล้วเนี่ยก็ยากที่จะทำได้สำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งที่ อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้แล้วว่าพิมพ์พระทุกพิมพ์ นะครับ จะต้องมี พระสมเด็จทุกพิมพ์จะต้องมีที่ไปที่มา นี่แหละฮะคือของจริงนะครับ ของจริง ว่า มาจากอะไร นะครับ เอานะครับก็ไม่มีอะไรมากครับแนะนำเท่านี้เดี๋ยวดูห้องต่อไปครับสวัสดีครับ